ก็สวัสดีนะครับผมอยู่ผมบอสคิดบวกนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมจะมา อ่านต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเลยนะครับผม นั่นแหละ เป็นคำแนะนำที่ดีอย่างยิ่ง เหตุนี้เอง อีกสองสามวันต่อมา เมื่อลูกค้าคนหนึ่งของพ่อค้าขายรถยนต์ เอารถยนต์คันเก่ามาเปลี่ยนกับคันใหม่ พ่อค้ารถยนต์เห็นว่ารถคันนี้คงจะถูกใจแซนดี้ เขาจึงยกโทรศัพท์พูดขอร้องแซนดี้ว่าจะขอบคุณอย่างยิ่งถ้าแซนดี้กรุณามาหาเขาเพื่อขอคำแนะนำสักเล็กน้อย เมื่อแซนดี้มาถึงพ่อค้ารถยนต์พูดในฐานะคุณเป็นคนซื้อรถยนต์ที่เฉลียวเฉลียวฉลาด คุณย่อมรู้ดีว่ารถคันไหนมีคุณค่าอย่างไรบ้าง คุณโปรดมาตรวจดูคันนี้แล้วลองขับดู แล้วบอกผมว่าคุณจะตีราคาเพื่อแลกรถคันใหม่สักเท่าไหร่ แซนดี้ยิ้มกว้างและเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ทั้งนี้ก็เพราะคำแนะนำของเขากลายเป็นสิ่งที่มีราคาสำหรับผู้อื่น และความสามารถของเขาได้รับการยกย่อง เขาขับรถคันนี้ไปตามถนนควีนจากแยมไมกาไปฟอเรสต์ฮิลล์ แล้วจึงขับย้อนมา ถ้าคุณซื้อรถยนต์คันนี้สามร้อยเหรียญ เขาแนะนำจะเหมาะสมมาก ถ้าเจ้าของรถยอมขายตามราคานี้ คุณตกลงจะซื้อไว้เองไหม พ่อค้ารถยนต์ถาม สามร้อยเหรียญแน่ละ นั่นเป็นความคิดของแซนดี้ในการตีราคา ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกอะไรเลย ที่เขาจะตกลงซื้อรถยนต์คันนี้ไปในทันที จิตวิทยาอย่างเดียวกันได้นำมาใช้โดยเจ้าของโรงงานสร้างเครื่องเอ็กซเรย์ผู้หนึ่ง ในการขายเครื่องนี้ให้แก่โรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในบรุกลิน โรงพยาบาลที่กล่าวแล้วสร้างสถานที่เพิ่มเติม และประสงค์จะตั้งห้องเอ็กซเรย์ที่ดีที่สุดในสหรัฐอเมริกา นายแพทย์แอลเป็นผู้เป็นหัวหน้าควบคุมแผนกเอ็กซเรย์ ถูกตอมโดยคนเดินตลาดขายเครื่องเอ็กซเรย์นับไม่ถ้วน ซึ่งคน ทุกคนต่างบรรยายคุณความดีของเครื่องมือนี้ของบริษัทตนเอง อย่างน้ำท่วมทุ่ง ปรากฏว่าเจ้าของโรงงานนี้มีไหวพริบเหนือกว่าโรงงานอื่นๆ เขารู้วิธีชนะใจมนุษย์ยิ่งกว่ากัน เขาเขียนจดหมายถึงนายแพทย์ไอในทำนองนี้ เมื่อเร็วนี้โรงงานของเราได้สร้างเครื่องเอ็กซเรย์แบบใหม่ขึ้น ทางสำนักงานเพิ่งจะได้รับเครื่องแบบนี้เป็นจำนวนแรกจำนวนหนึ่ง ปรากฏว่ายังมีบางสิ่งบางอย่างขาดตกบกพร่องอยู่ เรารู้ดีว่าไม่เหมาะที่นำไปใช้ พันเอ็กซเรย์ พันเอ็ดเวิร์ด เอ็ม เฮาส์ เป็นผู้มีอิทธิพลมาก ในภารกิจของชาติและของโลก ในขณะวูดโรว์ วิลสัน เป็นประธานาธิบดี วิลสันอาศัย พันเอกเฮาส์ในการปรึกษาหารือความลับต่างๆ และขอคำแนะนำยิ่งไปกว่าเขาเคยกระทำกับรัฐมนตรีคนใดในรัฐบาลของเขา พันเอกผู้นี้ใช้วิธี จูงใจท่านประธานาธิบดีหรือ ค่อนข้างโชคดีอยู่ไม่น้อยที่พันเอกเฮาส์เปิดเผยความจริงเรื่องนี้แก่อธิบดีฮอลเดน สมิธ ซึ่งสมิธกล่าวถึงพันเอก เฮาส์ในข้อเขียนของเขาที่ลงใน นิตยสารเดอะแซเตอร์เดย์ อีฟนิ่งโพสต์ ลองจำไว้ว่าผู้ที่เราติดต่อด้วยทั้งหลายพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นมนุษย์ประเภทเดียวกับวูดโรว์ วิลสัน ดังนั้นเราจึงใช้เทคนิคของพันเอกเฮาส์แก่เขาเหล่านั้น คนอื่นๆ พยายามที่จะขายบริการของเขาให้แก่ข้าพเจ้า แต่นายคนนี้กลับให้ข้าพเจ้าเป็นคนขาย ตัวเองของข้าพเจ้าแก่เขา เขาชนะ ดังนั้นถ้าท่านต้องการจูงใจผู้อื่นให้คล้อยตามแนวคิดของความคิดท่าน กฎที่เจ็ดมีดังนี้ จงทำให้ฝ่ายหนึ่งเกิดความรู้สึกว่าความคิดเป็นของเขา เมื่อยี่สิบห้าศตวรรษมาแล้ว เล่า จื๋อ นักปราชญ์จีน ได้กล่าววาทะบางอย่างซึ่งผู้อ่านหนังสือเล่มนี้ควรจะนำมาปฏิบัติในปัจจุบัน เหตุที่แม่น้ำลำคลองและทะเลทั้งหลายสามารถจะต้อนรับสายน้ำหลายร้อยสายจากภูเขา เนื่องจากแม่น้ำลำคลองและทะเลเหล่านั้นอยู่ต่ำกว่าสายน้ำจากภูเขา เพราะฉะนั้นแม่น้ำลำคลองและทะเล จึงเก่งเหนือไปกว่าสายน้ำจากภูเขาโดยที่สามารถรับกระแสน้ำทั้งหมดไว้ได้ ผู้ที่เฉลียวฉลาดถ้าปรารถนาจะอยู่เหนือผู้อื่น จะต้องถ่อมตนให้อยู่ต่ำกว่าผู้อื่น ถ้าปรารถนาจะอยู่หน้าผู้อื่น จะต้องทำตนให้อยู่หลังผู้อื่น ดังนั้นแม้ว่าเขาจะเป็นผู้มีบุญวาสนาเหนือไปกว่าผู้อื่น แต่เขาจะไม่หยิ่งผยองและถือว่าตนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แม้ว่าเขาจะมีบุญวาสนานำหน้าผู้อื่น เขาจะไม่อวดเด่นให้บาดใจผู้อื่น ก็สำหรับ บทนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ